ความโชคดีอย่างมหาศาลที่ดวงชะตาของคุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้คือเรื่องใดนะคะ วันนี้แม่หมอขออนุญาตมาเปิดไพ่เปิดคำทำนายให้กับทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกท่านในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตา ให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจนนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะแม่หมออยากจะให้ทุกๆท่านนะคะตั้งจิตอธิษฐานอนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาให้ด้วยนะคะแม่หมอเชื่อนะคะว่าเราต้องมีบุญสัมพันธ์กันกับแม่หมออย่างแน่นอนนะจึงได้มาพบจึงได้มาเจอจึงได้มาฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะใครเชื่อเช่นนั้นแบบแม่หมอบ้างนะพบเจอคลิปนี้ฟังคลิปนี้ในช่วงเวลาเท่าไหร่กันบ้างคะวันนี้กี่โมงกี่นาที ขณะเปิดมาเจอคลิปแม่หมอนะทำภารกิจอันใดสิ่งใดกันอยู่บ้างอยู่ที่ใดกันบ้างคะ แป๊บๆนะจะผ่านมาครึ่งปีแล้วใครรู้สึกเหมือนแม่หมอบ้างว่าเวลามันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วและรู้สึกว่ารวดเร็วกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคะวันนี้แม่หมอตั้งจิตตั้งใจ อธิษฐานจิตต่อพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านอย่างแน่วแน่หนักแน่นชัดเจนนะคะ ให้ท่านสื่อมาว่าในเร็วๆนี้นะจะมีโชคดีเรื่องใดขอโชคดีแบบยิ่งใหญ่อลังการ <laughs> ขอโชคดีแบบมหาศาลเข้ามานะคะจะเป็นโชคดีเรื่องใดบ้างให้พลังงานไพ่เบื้องบนท่านให้แสงสว่างให้คำตอบกับดวงชะตาทุกทุกท่านเลยนะคะไพ่ใบแรกที่ได้ในวันนี้โอ้ใบแรกมาเป็นไพ่สิบดาบ สิบดาบเนี่ยมันเป็นพลังงานของการจบสิ้นนะเป็นพลังงานของความเหนื่อยล้าพลังงานของการที่พอสักทีพอเถอะพอแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วนะคะ ใครรู้สึกแบบนั้นบ้างแล้วก็เป็นพลังงานของเรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆที่เราเจอมา พันธนาการนะคะความลำบากความยากลำบากของชีวิตนะคะ สิบดาบคือ จุดสิ้นสุดนะคะจุดสิ้นสุด อาจจะใกล้ถึงเวลาที่เราจะจบสิ้นวารกรรมที่เราต้องที่เราต้องเจอที่เราต้องเผชิญแล้วนะ คือมันก็คงต้องหมดเวลาแล้วแหละเพราะว่า ถ้าเจอหนักไปกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ไปต่อไม่ได้แล้วนะคะอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะบางท่านเองก็เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะคะสิบดาบเป็นเรื่องของการที่บางท่านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้บางคนก็อาจจะต้องได้ดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็เป็นไปได้นะคะหรือบางคนนะก็ต้องแบกรับภาระที่ คือถามว่าแบกไหวไหม มันก็ต้องไหวไม่ไหวต้องไหวอ่ะไม่ไหวต้องฝืนอ่ะมันเป็นอย่างนั้นนะคะหรือว่าผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาแล้วนะถ้าเราย้อนกลับไปในชีวิตเนี่ยนะคะก็คงโอ้โหนะคะแม่หมอว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะคะผ่านทุกบทบาทของชีวิตมาแล้วจริงๆนะมาดูกันต่อนะคะไพ่ใบที่สองว้าว ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยนะคะ ตัวเราเป็นเป็นเหมือนสิบดาบ อย่างที่แม่หมอได้เอ่ยไปได้กล่าวไปนะ แม่หมอมั่นใจได้เลยนะว่าโชคดีมหาศาลที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ย มันเหมือนดอกกุหลาบที่ที่เบ่งบานส่งกลิ่นหอมนะคะ ถึงเวลานะคะ คือดอกไม้เนี่ย เขาไม่เคยบอกเรานะ ดอกบัว ดอกไม้นะคะ ผลผลิตต่างๆนะคะ ที่ ที่เราได้ลงทุนลงแรงไว้นะคะ บางบางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเขาจะผลิบานวันไหนเวลาไหน คือเราอาจจะเราอาจจะรู้ช่วงเวลาของผลผลิตบางอย่าง แต่อย่างเวลาของการที่ดอกไม้จะบานเนี่ยนะคะ ใครที่ปลูกดอกไม้ไว้ที่หน้าบ้านมั้งคะ <laughs> ใครที่ปลูกดอกกุหลาบไว้เยอะๆ ใครที่ปลูกดอกไม้ไว้เยอะๆ ใครที่มีดอกบัวอยู่หน้าบ้าน เรารู้แน่ชัดได้ไหมว่าอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ต้องบานแล้ว บางบางครั้งมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ผลิบานให้ให้เราได้เห็นก็เป็นไปได้ แต่เมื่อถึงเวลานะคะ เมื่อถึงเวลาทุกอย่างมันมีเวลาของมันจริงๆนะคะ ความโชคดีอย่างมหาศาลที่คุณกำลังจะได้รับก็จะเป็นเช่นนั้น เหมือนถึงเวลาที่คุณคู่ควรที่จะได้แล้ว เหมือนของขวัญ เหมือนรางวัลของความอดทนของความพยายามของตัวคุณเองนะ ราชินีถือเหรียญคือเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในดวงชะตา เตรียมรับได้เลยนะคะ เตรียมรับได้เลยจริงๆ เพราะว่าไพ่สิบดาบคือมันหมดสิ้นมันจบสิ้น พอกันทีพอสักที หรือว่าตัวเราเองนะคะ คือถ้าก่อนหน้านี้นะ เราทำทุกอย่างจนเราแบบ อดทนมาทุกเรื่องแล้ว ทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้ว ต่อไปนี้นะ มันจะเป็นช่วงเวลาของการที่เราจะได้ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง การกลับมารักตัวเอง การกลับมาโฟกัสกับตัวเอง การกลับมาให้ของขวัญให้รางวัลตัวเอง การกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเราเอง การที่เราเลิกสนใจวุ่นวายกับชีวิตคนอื่น และไม่ยอมให้คนอื่นเขาเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของเรา มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ การที่เราจะเคลียร์ทุกอย่างออกไปจากชีวิตของเราได้ นั่งอยู่บนบัลลังก์เป็นราชินีถือเหรียญนี่คือหนักแน่นมั่นคงมากๆแล้ว อยู่ในจุดที่อิ่มตัวพอตัวนะคะ ของเราแล้ว พอดีแล้วนะคะ อาจจะได้เงินก้อนใหญ่มาก้อนหนึ่ง แล้วเราจะจัดการปัญหา หรือเราจะได้สร้างได้ทำในสิ่งที่เราอยากสร้างอยากทำ ได้ไปในทิศทางที่เราอยากจะไปจริงๆแล้วนะคะ มาดูกันต่อนะ โอ้โห ดีมากๆนะคะ ไพ่ใบที่สามที่ได้เก้าเหรียญนะคะ โอ้โห โอ้โห ไพ่ขึ้นมาวันนี้นะ ชีวิตของเรามันเหมือนกับว่า ต่อให้วันนี้เราอยู่ในในบ้านในครอบครัวหรือในสังคมในองค์กรการทำงานที่ต้องเจอผู้เจอคนก็ตาม แต่มันเหมือนกับความโดดเดี่ยวบางอย่างในใจอะ การที่เรารู้สึกว่าวันนี้นะเหมือนเหมือนปล่อยวาง <coughs> เหมือนปล่อยวางจากอะไรหลายๆเรื่องได้ ไม่ยึดติด แม่หมอต้องบอกว่าไพ่เก้าเหรียญคือไพ่ของคนที่ไม่ยึดติดแล้วนะ คือรู้สึกว่าเออถ้าวันนี้คนอื่นเขาเอ่ออยู่ได้ดูแลตัวเองได้ เราก็อาจจะแบบวางใจและไปในเส้นทางที่เราที่มันเป็นของเราจริงๆ คือเราจะไม่ยึดติดกับสิ่งใด คือพลังงานของคนที่อาจจะไม่อยากกลับมาเพื่อต้องเจอความทุกข์ในวัฏสงสารนี้อีกนะ คือเหมือนรอยยิ้มที่เราอยากจะยิ้มให้กับทุกๆคน คือเป็นความหวังดี ความ ความตั้งใจดี คือเป็นพลังงานของคนที่ฉันไม่อยากกลับมาเกิดอีกแล้วนะ ฉันมีเส้นทางที่ฉันอยากจะไปของฉันเหมือนกันนะ เหมือนความสงบเกิดขึ้นในจิตใจ มันเป็น มันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่มันเหมือน peace of mind จริงๆ แบบความสงบภายในใจของเรา ต่อให้เรายังอยู่กับสังคมที่วุ่นวาย แต่ข้างในเราสงบนิ่ง เราสงบนิ่งได้ มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าเราพยายามสงบนิ่ง มัน มันสงบของมันเอง มันเป็นไปของมันเอง มันเกิดจากพลังของการที่เราบำเพ็ญเพียรเจริญภาวนา มันเกิดจากพลังของการตื่นรู้ มันเกิดจากพลังของการมองเห็นสัจธรรม มันเกิดจากความทุกข์ที่เราเผชิญมาจน จนเราไม่ไหว จนเราสุดแล้วอะนะคะ มันระเบิดพลังนี้ออกมาเอง ไม่รู้นะว่าจะเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอสื่อไหม แต่ถ้าคนที่เข้าใจในสิ่งที่แม่หมอสื่อนะ จะ จะรู้สึกแบบมันใช่แล้วแบบบางคนร้องไห้เลยก็มันจริงอะนะคะ มันจริงคือถ้าเราไม่เจอกับสภาวะที่กดดันชีวิตของเรามากๆ เรา เราจะไม่ได้รู้สึกแบบนี้ ต่อให้วันนี้เรายังอยู่ เรายังอยู่ ยังอยู่ในหน้าที่ ยังอยู่ในความรับผิดชอบ ยังอยู่ในครอบครัวที่เราจะต้องอยู่ด้วย ยังอยู่ในพื้นที่ไหนที่เรายังต้องทำงานสิ่งใดอยู่ก็ตาม แต่ภายในมันสงบ มันมีเส้นทางของมันนะคะ บางท่านเองเดินทางสายทางปฏิบัตินะคะ เดินทางในสายทางของการสะสมบุญบารมีแล้ว เพราะว่ารู้เลยว่าที่เรารอดพ้นรอดผ่านทุกอย่างมาได้ในชีวิต เป็นเพราะบุญบารมีที่เราได้สร้างไว้ เป็นเช่นนั้นนะ เป็นเช่นนั้นความสงบภายในใจนะคะ เก้าเหรียญคือการที่เราจะมั่นคงในเรื่องของการเงิน เก้าเหรียญเป็นไพ่ที่แม่หมอบอกเลยนะว่าจะมีเงินเก็บ มีเงินเก็บไว้ใช้ยามบั้นปลายของชีวิต ไม่เดือดเนื้อร้อนใจกับใคร คือเราจะไม่ไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ใคร เราจะไม่หวังพึ่งพาใครด้วยนะ คือเราจะมีของเราไว้เอง แล้วถ้าคนอื่นคิดหวังจะพึ่งพาเรา เราพอจะช่วยได้เราช่วย แต่ถ้ามันเยอะไปจนสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้เรา เราก็จะหลีกเลี่ยงเป็นแล้ว เมื่อก่อนเราอาจจะปฏิเสธไม่เป็น เมื่อก่อนเราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่เป็น เราอาจจะเห็นใจ เราอาจจะสงสารคนอื่นมากกว่าสงสารตัวเอง แต่ต่อจากนี้นับจากนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะคะ ไม่เป็นแบบนั้นแล้วจริงๆนะ พลังงานไพ่ Temperance มีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ ในช่วงนี้ เดินทางไปเที่ยว เดินทางกลับบ้าน เดินทางโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ หรือว่ามีการย้ายงาน มีการย้ายงาน มีการเปลี่ยนงานนะคะ มีการเปลี่ยนตำแหน่งงาน หรือว่าเปลี่ยนแผนกงานนะคะ เปลี่ยนสายงานก็เป็นได้นะ เพราะไพ่ Temperance เป็นไพ่ของการที่เหมือนเปลี่ยนถ่ายโยกย้ายถ่ายเทนะ หรือว่าเราเปลี่ยนใจ <laughs> ตัดสินใจว่าจะทำแบบนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนใจว่า เออ เรา เราทำแบบนี้ดีกว่า เราตัดสินใจไปทางนี้ดีกว่า หรือตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่ทำแบบนี้แล้ว เราก็อาจจะตัดสินใจไปในทิศทางใหม่ มีทิศทางใหม่ๆบนเส้นทางของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต เป็นการเปลี่ยนย้ายเปลี่ยนผ่านที่ดีกว่าเดิมนะคะ มาดูกันนะว่าไพ่ใบต่อไปเป็นอะไรนะคะ การเดินทางของชีวิตอีกแล้วนะคะ ไพ่ Chariot เป็นไพ่นักรบ เป็นไพ่ทหารนะ แข็งนอกอ่อนใน บางครั้งคนเขาอาจจะเข้าใจเราผิดเยอะนะ อ๋อ คิดว่าเราเป็นคนหยิ่ง คิดว่าเราเป็นคนเหมือนเข้มงวด คิดว่าเราเป็นคนซีเรียสอะไรจริงจังเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ <coughs> ขออภัยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ใจอ่อนมากเลยนะ ถ้าคนที่รู้จักเราจริงๆนะจะรู้เลยว่าจริงๆเราใจดีมาก เราใจอ่อนมาก แต่บางทีหน้าดุ บางทีชีวิตมันกดดันเราเยอะ บางทีเราเจออะไรมาแบบ เราเจออะไรมาเยอะ มันก็ทำให้เราอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบบางทีไว้ใจคนยาก คนเข้าหายากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไพ่ Chariot แม่หมอต้องบอกเลยว่า ถ้าใครที่เข้ามาแล้วเปิดรับ คือเราเปิดรับใครเข้ามาในชีวิตนะ ให้ใจใครนี่คือให้เต็มร้อยมากๆ เพราะแบบเป็น เป็นพลังงานของนักรบ เป็นพลังงานของคนที่ใจใหญ่ เป็นพลังงานของคนที่ไม่ ไม่กลัว ไม่กลัวที่จะเสี่ยงกับอะไรทั้งนั้นน่ะ คือยอมสละชีวิตของตัวเองได้เนี่ย คือสละเพื่อคนที่เรารักได้ เป็นเช่นนั้นเลยจริงๆ ออก ออกหน้าแทนได้ ต่อให้วันหนึ่งเราจะต้องผิดหวังกับการที่เราจะต้องไปออกรับแทนใคร แต่เราก็ไม่กลัว คือกล้าเสี่ยงกล้าลุยอ่ะ คนคนนี้กล้าเสี่ยงกล้าลุย และเป็นคนที่ชีวิตนะ เราหกเราเหินเดินทางในชีวิตเนี่ย เปลี่ยนแปลงบ่อยมาก บางคนเปลี่ยนงานบ่อย บางคน เอ่อ เคยสำเร็จมาแล้วก็เคยล้มมาหลายๆครั้งในชีวิตนะคะ เป็นแบบนั้น บางคนเนี่ยนะคะ คืออาจจะเคยผิดหวังแตกแยกในครอบครัวมาก่อนก็เป็นได้นะคะ ไพ่ Chariot ขึ้นมา เพราะบางทีนะบนเส้นทางของชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา เรายังมีใครอยู่ อยู่ข้างๆบริวารของเรายังมี ยังมีอยู่มากมาย แต่มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำ เหมือนจะต้องไปออกรบ เหมือนจะต้องไปอยู่ในสนามรบคนเดียว จะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเนี่ยนะคะ การคิดนะคะ การคิดความคิดความเครียดกับเรื่องของการ การรับปัญหาเนี่ยมันเป็นเราอยู่คนเดียวซะเยอะกว่า กว่าเพื่อน กว่าพี่กว่าน้อง กว่า กว่า กว่าญาติของเราอะไรแบบนี้นะคะ คนหวังพึ่งพาเราเยอะกว่าที่เราจะไปหวังพึ่งพาใคร นะ เป็นเป็นเช่นนั้นนะคะ พลังงานไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ โอ้โห แม่หมอบอกเลยนะว่า วันนี้เลขเจ็ดมานะคะ วันนี้เลขเจ็ดมา คนเลขเจ็ด คนวันเสาร์นะคะ คนเกิด คนเกิดวันเสาร์ คนเกิด อ่า เดือนมีนา เดือนสิงหา เดือนกันยานะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็เดือนพฤศจิกานะคะ พลังงานไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของการรอเงินแล้วได้เงิน แล้วเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆด้วยนะ ถ้าใครรอผลสอบ รอผล อ่า ผลอะไรที่เรารอการที่เหมือนจะประกาศผลบางอย่างนะ เราจะได้ ยื่นกู้อะไรไปก็จะได้ ถ้ารอการซื้อการขายอะไรก็จะขายได้ ขายได้กำไรด้วยนะ ต้องบอกว่าลงทุนสิ่งใดไว้จะเป็นผลกำไรคืนกลับให้เรามาในเร็วๆนี้มันอาจจะมาช้า มันอาจจะมาช้ากว่าที่เราคิดไว้กว่าที่เราวางแผนไว้กว่าที่เรารอแต่เชื่อเถอะว่ามาแน่นอนนะคะ อาจจะเกิดขึ้นภายในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก็เป็นได้นะนะคะ ความโชคดีมหาศาลนี้นะ พลังงานไพ่ใบที่เจ็ดนะคะ ไพ่ห้าดาบ ห้าดาบเนี่ยแม่หมอมองว่า เหมือนเราไปช่วยคนอื่นนะคะ เวลาที่เราไปช่วยคนอื่น บางครั้งอะนะ เราอาจจะต้องยอมแลกกับอะไรบางอย่างใน ในความเป็นตัวตนของเรา คือบางครั้งเราไปช่วยคนอื่น แต่บางคนก็ไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ บางครั้งเราไปช่วยคนอื่น แต่งานเราก็ไม่จบไม่เสร็จไม่สิ้น บางครั้งเราไปช่วยคนอื่น แต่จริงๆแล้วเราก็เดือดเนื้อร้อนใจ พอเราเดือดเนื้อร้อนใจ เราจะขอให้เขาช่วยกลับ เราจะขอให้เขาเห็นใจเขาไม่ เขา เขาไม่เห็น <laughs> เขาไม่เห็น เขาไม่ช่วย เขาไม่มองด้วยซ้ำนะคะ เออ อาจจะ อาจจะได้เรียนรู้บทเรียนจากเรื่องเรื่องนี้นะคะ บทเรียนจากการที่ช่วยคนอื่น คิดหวังดีกับคนอื่น คิดอยากจะทำให้เขาดีขึ้นหรืออะไรก็ตาม แต่เราจะได้บทเรียนกับเรื่องของการช่วยคนกับบริวาร กับ กับการเห็นใจคนมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเคยเจอกันมาหรือเปล่านะ เจอกันมาไหมคะ พลังงานแฮงแมนนะคะ อีกอย่างหนึ่งไพ่ห้าดาบแม่หมอมองว่าเป็นพลังงานของการที่เรากล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรที่เราเชื่อมั่น เรากล้าที่จะตัดสินใจใน ใน ในสิ่งที่มันเป็นความสามารถหรือศักยภาพของตัวเราเองนะ คือวันเนี้ยเรา เราช่วยเหลือคนอื่นก็จริงนะคะ แต่สุดท้ายถ้าเกิดมันไม่มีใครช่วยเรากลับจริงๆ เราก็มั่นใจนะว่าเราจะ จะสามารถผ่านอุปสรรคอะไรก็ตามที่เจออยู่ไปได้ คือเรามีความสามารถมีศักยภาพในตัวเอง ต่อให้วันนี้เราจะต้องเปลี่ยนเส้นทางใดๆในชีวิตของเราก็ตาม เราก็สามารถที่จะเดินบนเส้นทางของ ของเราไปได้ ต่อให้วันนี้นะ คือมัน มันยังไม่เป็นไปตามที่เราคาดคิดคาดหวังผิดแผนอยู่ แต่เชื่อเถอะว่ามันอาจจะมีโอกาสดีๆ ที่มันมากกว่าที่เราคิดรอเราอยู่ก็ได้ ไพ่แฮงแมนคือแบบเนี่ยมันติดขัด มันไม่ได้ มันติดขัดมันไม่ได้ มันหยุดนิ่ง ทุกอย่างมันเหมือนโดนสตันไปหมดเลยนะคะ บางทีโอ้โห เอาไงดีเนาะ คิดหาทางยังไงก็คิดไม่ออกเลยแม่หมอว่าจะหันไปทางไหนดี แต่เชื่อเถอะว่าความนิ่งความสงบภายในจะเป็นกำลังในการที่เหมือนจะส่องสว่างให้ดวงชะตาโชคมหาศาลเนี่ย เนี่ยเหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาเนี่ยนะคะ คือ พอเรานิ่งปุ๊บ พอเรานิ่งได้ปุ๊บ พอเรา สงบ จากสภาวะจิตภายในจิตวิญญาณภายในของเราได้จริงๆนะ คือเหมือนกับสู้ สู้กันด้วยกำลังภายในภายในจิตเรานี่แหละนะคะ สู้กับสภาวะที่มันมามีแรงต้านกับชีวิตของเรา พอเรานิ่งได้จริงๆ ความสว่างมันจะเกิดขึ้น โอกาสดีๆมันจะมา โชคดีมหาศาลมันจะหลั่งไหลเข้ามา เหมือนที่เราได้ราชินีถือเหรียญกับเก้าเหรียญขึ้นมาในวันนี้นะ พลังงานไพ่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านสื่อวันนี้นะ เหมือนกับว่าบอกเราว่า ชีวิตเรามันไม่มีอะไรที่เราจะต้องกลัวอีกแล้วนะ ชีวิตเรามันไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปสนใจหรือไปแคร์มากกว่าการที่เราจะแคร์ความรู้สึกของตัวเองหรือคนที่รักเราจริงๆเท่านั้นแล้วนะ เป็นอย่างนั้นนะคะ พลังงานไพ่สามเหรียญการเซ็นสัญญา การเจรจา การตกลง การทำเงื่อนไขอะไรบางอย่าง นะ คือเรายื่นเงื่อนไขอะไรบางอย่างไป เราจะได้ เราจะได้ตามที่เรายื่นเงื่อนไขนั้นไป เราไปเจรจาอะไร เราจะได้เปรียบนะ ไพ่สามเหรียญคือการตกลงเจรจาที่เราได้เปรียบ เป็นไพ่ของการได้เงิน เป็นไพ่ของการเซ็นสัญญา การยื่นกู้ การตกลงซื้อขายสิ่งใด ทำสำเร็จแน่นอนนะคะ ไม่รู้ว่าใครกำลังจะไปเจอ เจอใครไปเซ็นสัญญาไปยื่นกู้ หรือว่าไปตกลงซื้อขายสิ่งใดอยู่หรือเปล่านะคะ เนี่ย จะได้เจอ จะได้เจอคนเข้ามานะคะ จะได้เจอคนเข้ามา แล้วสามารถที่จะทำให้เราต่อยอด เอาเงิน เอาเงินนั้นมาต่อยอดชีวิตของเราต่อไปได้อีกนะคะ หรือการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันวางแผนช่วยกันเป็นทีมนะ วางแผนช่วยกันว่าจะทำสิ่งนี้แล้วเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ พลังงานไพ่ข่าวดีนะคะ ว้าว มาอย่างรวดเร็วพุ่งเข้ามาทางหน้าต่างเลยนะคะ พลังงานแปดไม้เลขแปดนะคะ เลขแปดแม่หมอต้องบอกว่าเป็นเลขของความ infinity คือมันไม่มีที่สิ้นสุด มันหลั่งไหลมา ความโชคดีมันหลั่งไหลมาแบบไม่มีที่สิ้นสุด ไม่แน่นะ เอาจริงนะแม่หมอ เห็นพลังงานของคนที่อาจจะมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ๆมากๆ หรือบางคนน่ะนะ คือ เส้นทางใหม่ที่มันเปิดออก เราอาจจะได้เดินทางครั้งใหม่ของชีวิตที่ที่เรารู้สึกว่า โชคดีแล้วที่มันเกิดเรื่องแย่ๆเรื่องนั้นขึ้นกับเรา เราอาจจะบอกตัวเองว่าขอบคุณเรื่องแย่ๆเรื่องนั้นที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา เราอาจจะขอบคุณ ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็เป็นได้ เพราะว่าเราได้โชคดีที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันณเวลานี้ของเรามากกว่าที่เราคิด อาจจะเข้ามาภายในช่วงเนี่ยกรกฎาสิงหาเนี่ยแม่หมอว่าจะได้ข่าวดีแน่ๆนะคะ หรือบางคนนะภายในเจ็ดวันแปดวันเนี่ยเจ็ดสัปดาห์แปดสัปดาห์เนี่ยไม่เกินไม่เกินเนี้ยนะคะ เพราะพลังงานนี้เข้าเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วแบบเหมือนไม่ทันตั้งตัว แล้วเราแล้วเรารู้สึกว่า โหขอบคุณมากๆเลยนะ ที่ก่อนหน้านี้ฉันไม่ตัดสินใจแบบนั้นหรือว่าขอบคุณความทุกข์ที่ฉันเจอมาก่อนหน้านี้มากๆเลยสุดท้าย มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณ สุดท้ายความทุกข์ความแย่นั้น มันกลับกลายมันพลิกผันกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชีวิต เป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะ ใต้สำรับเป็นราชาถือดาบ ราชาถือดาบแม่หมอมองว่าเป็นพลังงานของคนที่พูดจริงทำจริง ตัดเป็นตัด อืม ตัดเป็นตัด ถ้าจะทำก็คือต้องทำให้ได้ ต้องลุยต้องชนะให้ได้ เป็นคนที่อีโก้เหมือนกันนะ <laughs> เป็นคนที่ดื้อเหมือนกันนะ อีโก้เหมือนกันนะ คือบางครั้งเอาความคิดของตัวเองก็คือฉันจะทำแบบนี้ ฉันก็จะทำ คือพอแบบเราจะทำอะไรจริงๆ ใครก็จะห้ามไม่ได้ก็มีนะคะ พลังงานของราชาถือดาบคือแบบ ถึงเวลานะที่เราจะเอาจริงขึ้นมาเนี่ย ใครก็แบบ ใครก็สู้เราไม่ได้หรอก เอาจริงเถอะ ใครก็ต้องยอมเราอะ จริงๆนะ แต่แต่ที่ผ่านมาเราอาจจะยืดหยุ่น เราอาจจะประนีประนอมมาพอสมควรยอมมาเยอะนะคะ แต่ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำอะไร เราจะทำอะไรเพื่อเพื่อตัวเราเองแล้วนะ เราจะทำอะไรที่เรารู้สึกว่าฉันจะกล้าทำสิ่งนี้แล้วนะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องที่เราไม่กล้าทำไม่กล้าตัดสินใจ แต่ถึงเวลาที่เราจะกล้าแล้ว เราจะลุยแล้ว เราจะมั่นใจในตัวเองแล้ว มั่นใจในศักยภาพ มั่นใจในความสามารถของตัวเอง เราจะทำมันนะคะ โอ้ดีมากนะ แม่หมอจะเปิดไพ่ เปิดไพ่ไขชะตานี่แหละ <laughs> นะคะ ทุกท่านเอ่อรู้สึกรู้สึกเอ่อเหมือนแม่หมอไหมว่าแม่หมอรู้สึกชอบพลังงานไพ่ไขชะตามากๆเลยนะ <laughs> รู้สึกเหมือนถูกชะตากันนะคะ ไม่รู้ว่าถูกชะตากันกับทุกๆท่านหรือไม่นะ มาฟังกันต่อนะคะ อยากให้รับพลังงานดีๆไปด้วยกันนะ คือหลายๆครั้งแม่หมอเปิดไพ่มาบางครั้งไพ่ก็จะให้คำแนะนำหรือเล่าเรื่องเบื้องบนท่านก็จะสื่อมาว่า โหถ้ามันถึงเวลาที่ต้องทำมันก็ต้องทำแล้วนะ อย่ามัวคิดเยอะคิดมากเลย หรือว่าอะไรที่ตัดสินใจไปแล้วมันผิดมันพลาดไปแล้ว ก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าจริงๆมันอาจจะมันอาจจะเป็นเส้นทางที่เราต้องเจออยู่แล้ว มันอาจจะมีอะไรที่ดีๆรอกว่า รออยู่ดีกว่าก็เป็นได้นะคะ นะไพ่ใบแรกที่ได้ในวันนี้ เอ้าได้ไพ่ใบเดิมเลยนะ ความยากลำบาก <laughs> เหนื่อยจนเหลือแต่กะโหลกแล้วนะคะ <laughs> ความยากลำบาก ใครจะมาทุกข์เท่าเราไม่มีอีกต่อไปแล้วนะคะทำไมได้ไพ่ใบเดิมอีกแล้วจำได้ไหมว่าเนี่ย เหมือนสัจธรรมของชีวิตเลยนะ คือพลังงานใบนี้แม่หมอต้องบอกว่าเหมือนท่านสื่อว่า สุขก็อยู่ไม่นาน ทุกข์ก็อยู่ไม่นาน ไม่มีสิ่งใดที่อยู่ตลอดไปหรอก ความทุกข์มันเข้ามา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ความสุขก็เช่นกัน อย่าไปยึดติดกับอะไรสิ่งใดเลยนะ ไม่มีอะไรเป็นของของเรา แม้แต่ตัวเราเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเราเลย ถ้าตัวเราเองเป็น เป็นของของเรา เป็นตัวเราจริงๆ เราจะควบคุมความคิด จะควบคุมทุกอย่างในระบบร่างกายเราได้ แต่จริงๆแล้วเหมือนเรามาอาศัย เหมือน เหมือนธาตุทั้งสี่ เหมือนเรามาอาศัยร่างกายนี้เพื่อที่ เพื่อจิตของเราจะได้เหมือนได้ฝึกฝนได้เรียนรู้ได้เข้าใจสภาวะของการเกิดการ การเกิดการดับการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพียงแค่นั้นในการมาเกิดบนโลกใบนี้เพียงเท่านั้น ให้เรา ให้เราเหมือนได้เห็นว่าจริงๆมันไม่มีอะไรอยู่ อยู่ตรงนี้เป็นความเป็นจริงเลย ถ้า ถ้าเข้าใจได้แบบนี้ เราจะปล่อยวางอะไรได้หลายๆอย่างได้มากขึ้นนะคะ แล้วสภาวะของการปล่อยวางจะนำพามาซึ่งความสุขให้กับชีวิตของเรานะ ทบทวน ไตร่ตรองดีๆ ทบทวนดีๆนะคะ อะไรที่มันเข้ามาในชีวิต เราต้องรู้จักพิจารณาด้วยความมีสติ ไม่ ไม่ประมาทพลาดพลั้ง ไม่ประมาทพลาดพลั้งอย่างที่ อย่างที่เคยผ่านมานะ ความต้องการ ความปรารถนาต้องการสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นเป็นจริงแล้วนะคะ พลังงานของสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราสามารถเสกสร้างได้ทุกเรื่องนะ คืออย่าคิดว่าเราสูญเสียไปแล้วเราจะกลับมามีไม่ได้ คือไพ่บอกว่าสิ่งใดที่เราเคยสูญเสียไป สิ่งใดที่เรายังไม่เคยมี เราสามารถมีมันได้ จงเชื่อมั่นว่าเราสามารถเป็นไปได้ เราสามารถมีมันได้ เราต้องเริ่มจากความเชื่อ โอ้โห นะคะ พลังงานแรงมากนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาซ้ำๆใบเดิม ไม่ธรรมดาหรอก แม่หมอจำได้ว่าเมื่อวานก็น่าจะได้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมาอวยพร ที่ท่านมาให้พร ที่ท่านมาเหมือน เหมือนมาให้พลัง ความสงบ ความสงบ ความสว่าง ความสงบ ความสว่าง ความสวัย ความประภัสสรในจิต เมื่อเราไม่ต้องการ เมื่อเราไม่อยากได้อะไรเลย เมื่อเรารู้ว่าไม่มีอะไรเลยอยู่ตรง อยู่ตรงนี้ เมื่อเรารู้เข้าใจถึงความว่างเปล่าที่แท้จริง ทุกข์ไม่มีอยู่จริง สุขไม่มีอยู่จริง ตัวตนไม่มีอยู่จริง ทุกข์ผ่านเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านมาไป เดี๋ยวไม่มี ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน มีแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเท่านั้น ที่มันจีรังยั่งยืนแน่นอนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้นะ ทุกอย่างก็จะเป็นของเรา ทุกอย่างก็จะเข้ามาหาเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ที่ทุกท่านเคารพนับถือศรัทธา เหมือนท่านมาให้พรและให้ ให้อธิษฐานจิตขอพร บางสิ่งบางอย่างที่เราปรารถนาต้องการให้เกิดขึ้น ลองอธิษฐานจิตขอพรกับพลังงานนี้ดูนะคะ ลองตั้งจิตดีๆดูนะ ไม่ธรรมดาหรอกนะคะ ที่พลังงานไพ่เลขเก้าขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยนะคะ ติดต่อกันสองวันติด แสดงว่าท่านต้องอยากจะมอบบางอย่าง ท่านอยากอยากจะให้บางอย่างจริงๆ ท่านน่าจะเมตตาดวงชะตาของทุกท่านจริงๆนะนะคะ อีกหนึ่งใบนะ ก้าวพลาดก้าวผิดไม่เป็นไร นะก้าวพลาดก้าวผิดไม่เป็นไร ไม่ไม่ต้องกลัวในการที่จะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะทำคุณคนไม่ขึ้น <laughs> ทำคุณคนไม่ขึ้นจริงๆนะในดวงชะตานี้นะคะ มีไพ่องค์พ่อซ่อนอยู่ตรงนี้ โอ้โห วันนี้แม่หมอเห็นพลังงานไพ่แล้วรู้สึกว่า เหมือนท่านอยากจะให้ทุกท่านเข้าใจว่า การที่เราจะเปิดรับพลังงานของความโชคดีมหาศาลเกิดขึ้นในดวงชะตานะ เหมือนเราต้องปล่อยจริงๆ เหมือนเราต้องวางจริงๆ เหมือนเราต้อง เข้าถึงสภาวะ ของความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงจริงๆ แล้วมันถึงจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของเรานะคะ ไพ่ราชินีถือเหรียญขึ้นมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะ แม่หมอมองว่าเหมือนท่านอยากจะเปิดทางให้ เหมือนท่านเหมือนท่านมาเปิดทางเปิดประตูโชคประตูทรัพย์ให้แล้ว เหมือนทรัพย์ที่สร้างไว้ที่เป็นบุญเก่าบารมีเก่า ถึงเวลาที่ทรัพย์นั้นจะบังเกิดเกิดผลกลับมาหนุนนำดวงชะตาแล้วนะคะ ในเวลานี้นะ ขอให้ตั้งจิตตั้งใจดีๆนะคะ มีเลขเจ็ดมีเลขเก้าวันนี้ มีเลขเจ็ดมีเลขเก้ามีเลขแปดวันนี้ ใครมีตัวเลขเหล่านี้ในดวงชะตาไม่ว่าจะตำแหน่งใดก็ตามนะคะ แม่หมอได้เอ่ยไปหมดแล้วนะ ขอให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจน้อมรับพลังงานไพ่ในวันนี้เป็นดวงชะตาของทุกท่านไว้ได้เลยนะคะ